ฮะสังเกตนะครับ volume ที่ซื้อมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่มันจะมีแง่เห็นไหม ให้เราหักออกได้เลยนะครับอันนี้ใช้คีมหนีบบิดหักออกเลยแล้วก็ตรงหัวนี่เห็นไหม หัวนี่มันจะหนาหัวนี่มันจะบางนะแต่แรกมันจะมากลมแล้วต้องหักขาออกมันข้างหนึ่งแต่เราเวลาใช้งานแล้วก็อีกข้างที่หักมันมาประกบ แล้วก็เอาตัว นั่นน่ะ volume ตัวบิดอะใส่เสียบก็พอดีเลยโอเคนะครับก็ต้องดัดแปลงเอานะครับ ซื้อเหมือนตรงรุ่นเลยคงไม่มีครับต้องดัดแปลงเอา ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพามา เปลี่ยน balance นะครับ balance volume นี่ครับ3ตัวนี้เลย ส่วนพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานเราไม่ต้องเปลี่ยนครับนี่ตัวนี้ พอเราใช้งานครับมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็หลายปีอยู่ครับถึงคราวที่เราจะต้องเปลี่ยนครับแล้วคือใช้สเปรย์ volume ล้างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะ balance ไม่สามารถ แยกซ้ายขวาได้แล้วตอนนี้คือ ดังซ้ายบ้างเดี๋ยวดังขวาบ้างคือต้องเปลี่ยนให้ยังไงต้องเปลี่ยนแล้วก็นี่ volume เลยยังไงเราเปลี่ยน balance เราก็ต้องเปลี่ยน2ตัวนี้ตามไปเลยตัวเบสกับตัว treble นะครับเสียงทุ้มเสียงแหลม เปลี่ยนตามไปเลยนะครับเพราะว่า พวกนี้มีผลกับเสียงทั้งหมดนะครับพวกนี้นะส่วนตัว volume นี้ยังไม่เสียครับตัว volume นี้เป็น ดิจิตอลนะครับอันนี้ยังไม่เสียยังพอใช้งานได้อยู่ก็เปลี่ยนตัวนี้3ตัวนี้ฮะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพามาแกะเปลี่ยนนะครับ ก็รุ่นใกล้เคียงก็เปลี่ยนลักษณะเหมือนแค่ volume ก็น่าจะ volume ทั่วไปครับพวกนี้เพราะเป็นเครื่องแบรนด์ทั่วไปครับ AJ ก็เครื่อง แบรนด์ทั่วไปของคนไทยเนี่ยครับ โอเคครับตัวนี้แงะออกตรงๆเลยครับเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ ดึงออกมันจะมีแบบนี้ดึงออกอย่างเงี้ยรุ่นนี้นะรุ่นใกล้เคียงนี้นะ เป็นลักษณะนี้ครับรุ่นใกล้เคียงนี้ ถึงเปลี่ยนแค่3ตัวแต่ก็ต้องแกะหมดเนี่ยพวกเราจะแกะหน้าตัวหน้าครับแล้วไม่ต้องแกะข้างหลังนี่ฮะ แกะน็อตหลายตัวไงครับเนี่ยฮะมาแล้วออกละเนี่ย จุดหน้าเลยครับจุดหน้านี้เลย อันนี้มันติดสายไฟครับเราก็ต้องแกะ ปลั๊กนะครับมันจะมีปลั๊กอยู่นะฮะก็ทุกครั้งนะครับอย่างที่บอกถ้า จำกลัวจำไม่ได้คือถ่ายรูปไว้ครับ นี่ครับมันจะมีปลั๊กอยู่นี่ อันนี้ปลั๊กมันจะสีให้สีมันครับมัน มีไม่กี่ตัวครับไม่ต้องนั่นก็ได้ ไม่ต้องถึงก็ถ่ายรูปกันเลยครับนี่ นี่ฮะ เราจะเปลี่ยนสวิตช์3ตัวนี้ volume 3ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเป็น3ตัวนี้สังเกตนะครับเห็นไหม มันจะอยู่ในตับเดียวหมดเลยนั้นถอดแค่3ตัวนี้มันก็ยังเปลี่ยนไม่ได้มันต้องแกะออกหมดทั้ง6ตัวนี่เลยครับแกะตัวนี้เพื่อจะเอาแผ่นพลาสติกด้านหน้านี้ออกกันก็จะเปลี่ยน3ตัวนี้นะ ใครแกะก็ดูให้ดีครับอันนี้มันจะเป็น6ขานะครับ รูป6ขาหมดเลยนะครับเนี่ยสังเกตนะครับมันรูปที่ซื้อมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่มันจะมีแง่เห็นไหม ให้เราหักออกได้เลยนะครับอันนี้ใช้ครีมหนีบบิดหักออกเลยแล้วก็ตรงหัวนี่เห็นไหม หัวนี่มันจะหนาหัวนี่มันจะบางนะแต่มันจะมากลมเราต้องหักขาออกมัน ข้างหนึ่งแต่เราเวลาใช้งานแล้วก็อีกข้างที่หักมันมาประกบ แล้วก็เอาตัว อันนั้นอะหัวลูกตัวบิดอะใส่เสียบก็พอดีเลยโอเคนะครับก็ต้องดัดแปลงเอานะครับ ซื้อเหมือนตรงรุ่นเลยคงไม่มีครับต้องดัดแปลงเอานี่หน่อยโอเคครับ นี่เราก็หักไปเลยครับตรงนี้อันนี้ตัวนี้ ครีมจับเงี้ยหักปั๊บอย่างนี้เลยครับเนี่ยนะ วางแล้วครับอันนี้3ขา เหมือนเดิม6ขา แต่เช็คดูแล้วตรงนี้นะมันเป็นกาวทั้งหมดเลยแถวหน้าเป็นกาวหมดนั้นเราก็ใส่ เนี่ย เราใส่แถวหลังเลยนี่ นะแล้วก็ใส่แถวหลังนี้เลยเห็นไหม แล้วเราก็ใช้น็อตหนุนมาสักหน่อยเวลาตอนเราไขตัวพลาสติกนี่ เนี่ยก็ใส่แถวหลังนี่ได้เลยครับเนี่ยเพราะข้างหน้ามันเป็นกาวหมดเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่นี่ก่อนเดี๋ยวขานี่จะหักนะ มีแค่3ขา เดี๋ยวเราเอาบัตรกีตัวนี้เนี่ยใส่แล้วตัวใหม่นะครับ ก็เท่ากันนะครับ B50K เป๊ะเลย ตรงรุ่นครับ จิ้มให้ขานี่ร้อนนะเวลาวิธีปัจจีเนี่ยจิ้มขานี่ร้อนนะแล้วตะกั่วลงไปตามเนี่ย1 2 3แล้วตะกั่วลงไป จิ้มให้ขา รุ่มร้อนก่อนแล้วก็ตะกั่วลงไปอย่างนี้ครับเนี่ย มันจะได้ไม่เยิ้มครับถ้าเราเป็นตะกั่วไปจี้เลยมันจะเยิ้มครับเนี่ย เดี๋ยวได้ประมาณนี้ครับ ข้างบนนี้เราก็เอามีดขูดหน่อยเพื่อเราจะบัดกรีแบบนี้ครับเนี่ย นี่ผมเปิดพลาสติกมีพลาสติกหุ้มอยู่นี่เปิดแล้ว ขูดสักหน่อยครับเนี่ย ขูดเพื่อให้ตะกั่วมันติดครับ ขูดสักหน่อยครับให้ตะกั่วมันติดนะเดี๋ยวตะกั่วไม่ติดนะครับ ก็ตะกั่วลงเลยนะครับ จิ้มให้ตัวถังร้อนนะครับแล้วก็ตะกั่วลงไป ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาใส่ ตัวนี้ กลับเข้าไปอย่างเดิมนี่ฮะ ครับตามนี้เลยนี่ฮะ แต่ตัวนี้เดี๋ยวต้องเอาอะไรน็อตหนุนก่อนงั้นมันเพราะมันเข้าไปลึกครับ โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วมาถ่ายดูทีนะครับ ครับตัวนี้ก็นี่ฮะเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็เหลือตัวนี้มันไม่ถึงไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันแข็งอยู่ฮะแข็งอยู่ เดี๋ยวเวลาเราใส่ตัว บิดแล้วก็มือประคองหลังหน่อยแต่ว่ามันแข็งครับมันแข็งอยู่ครับอันนี้ เพราะว่ามีตัวลวดตัวนี้ ยึดอยู่ด้วยครับเด็กตัวนี้ ก็โอเคเดี๋ยวเราก็นี่ไขน็อตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าเครื่องครับ เสร็จแล้วจะมาถ่ายดูทีนะครับก็ประมาณนี้เปลี่ยนโวลุ่มนะ เนี่ยแล้วก็ทินเนอร์อย่าลืมทุกครั้งล้างทินเนอร์ด้วยนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ล้างทินเนอร์ด้วยอันนี้จะเป็นกาวหมดเลยสามขา เนี่ยก็แค่บาลานซ์ซ้ายขวาแค่นี้ครับโอเค ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะมาลองให้ดูทีนะครับ เราประกอบก่อนครับก็ประมาณนี้ครับ
You're my rainbow sky,
ได้แล้วครับซ้ายขวาเนี่ย
and my only prayer is that you realize.
ซ้ายขวาโอเคครับเบาเสียงก่อน ไปโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเปลี่ยนปุ่ม บาลานซ์ เบส treble ครับก็เป็นอันเรียบร้อยก็เครื่องเดี๋ยวเหลือนี่ปุ่มนะครับนี่ของเทปใบนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนฮะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นตัวปรับเร่งเสียงไปนะครับ น่าจะเสียงออกซ้ายขวามันก็มีส่วนครับตัวนี้มีส่วนเหมือนกัน ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ของเพื่อนๆท่านใดถ้ามีปัญหาการแบบนี้เสียง ออกซ้ายขวาไม่เท่ากัน เสียงออกข้างมึงไม่ออกข้างหนึ่งกันเนี่ยปุ่มบาลานซ์ครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับ เสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงไม่ออกเสียงซ่าเสียงขาดหายก็เปลี่ยนเลยครับ ถ้าล้างแล้วไม่หายเปลี่ยนเลย นะครับดีสุด โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะครับสวัสดีครับ